ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผม saturnblue หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Saturn ก็ได้นะครับ แน่นอนครับวันคริสต์มาสเราก็อยู่กับ The Christmas Experience นะครับ ก็แน่นอนครับเห็นหน้าตาแบบนี้คือเป็นเกมแนว Horror แล้วนะครับ มีเรื่องให้หัวใจวายอยู่ทุกวัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้าล็อบบี้ของ map Christmas Experience กันเรียบร้อยนะครับ ดูหน้าตาสุดหล่อเหลาของผมสิครับทุกคน ผมพอจะเป็นซานต้าให้ทุกคนได้ไหมใส่เสื้อดูเสื้อผมด้วยอะไรนี่แม็กควีนสองคืนก่อนจะถึงคริสต์มาส อีกสองวันก็จะคริสต์มาสแล้ว เรามาเตรียมบ้านกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราต้องไปทำความสะอาดบ้านอะโอเค เก็บขยะเก็บเสร็จเรียบร้อยทำไงต่อ โอเคเอาถังขยะไปทิ้ง ดึงฮัลโหลได้เวลาตกแต่งบ้านแล้วสิพวกของคริสต์มาสนั่นจะอยู่ใต้ดินน่ะ ไปเอามันมาสิแล้วเอามาแต่งบ้านกัน โอเคเอ้ยแล้วบ้านนี้มีบาซูก้าในบ้านด้วยเหรอ ตาลีบันเหรอ ว้าว ดูดีจัง แต่ว่ามันช้าไปแล้วอะ เราค่อยมาทำกันต่อพรุ่งนี้นะ โอเค หนึ่งคืนก่อนจะถึงคริสต์มาส โอ้ ตอนนี้เรามาเริ่มตกแต่งบ้านกันต่อดีกว่า เพื่อต้อนรับคริสต์มาสอะไปทำต้นคริสต์มาสกัน ว้าว สวยจัง ทำไมถึงไม่เขียนจดหมายถึงซานต้าตอนนี้ล่ะ ถึงซานต้า ฉันพิซซ่า all the time คริสต์มาสกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วเย่ซานต้า ฉันสามารถขอพรใหญ่ๆเลยได้ไหม ฉันจะทิ้งคุกกี้ แล้วก็แครอทสำหรับกวางเรนเดียร์ของคุณนะ Merry Christmas โอเค ตอนนี้เราไปที่สวนหน้าบ้านกันเพื่อจะสร้างตุ๊กตาหิมะน่ะ
อ๋อปั้นตุ๊กตาหิมะครับโอ้ยตัวก็ใหญ่ ตอนนี้มาสร้างส่วนลงส่วนลำตัวกันไหนอ๋อโอเค ตอนนี้เราก็มาสร้างส่วนหัว
เยี่ยมเลย เฮ้ย โอลาฟว่ะ บางทีนี่อาจจะเป็นโอลาฟก็ได้นะทุกคน
ก็ตอนนี้ต้องการหน้าโอเคนี่อยู่จริง
อุ้ย โอลาฟ Let it go Let it go เฮ้ย โอลาฟ ฉันมีผ้าพันคอให้นายน่ะ เชี่ยโคตรเท่ว่ะ Christmas Eve นะครับทุกคน โอเค ไปดูคุกกี้กันเถอะ ว้าว คุกกี้ทุกคน โอเค เราเอาคุกกี้ไปอบนะครับ ติ๊กตอก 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 ติ๊ก อุ้ย เสร็จแล้วอะ คุกกี้อบเสร็จแล้ว เอามันออกมา ไม่เหมือนเกมผีอะทุกคน เหมือนแบบ เกมทำขนมมากกว่า เฮ้ย กูไม่น่าทักเลย มันเอาแล้วทุกคน เหมือนว่า power จะถูกตัดนะ โอเค เราต้องซ่อมไฟนะครับ restart ให้มันกลับมาใช้ได้ปกติ โอเค ไฟกลับมาละ อุ้ย เสียงอะไรวะ มันเสียงอะไรวะ มันมาอะไรอ่ะ มันมาจากสวนหน้าบ้าน เดี๋ยว เดี๋ยว โอลาฟกูไปไหน เชี่ย โอลาฟหาย อุ้ย มันเป็นเหมือนรอยตีนลากไปเลยอ่ะ ฉันต้องไม่เอาเจ้าโอลาฟกลับมา หรือมันอาจจะเป็นโอลาฟจริงๆวะ อืม รอยมันมันจบอยู่ที่นี่ แล้วไง แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเชี่ย โอ้ย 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 เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับโอลาฟวะ มันกลายเป็น monster ไปแล้ววิ่ง ไอ้เชี่ย ไอ้เงย กู กูเป็นเอลซ่าจีนแดงนี่หว่า เอลซ่าตัวจริงมันสร้างโอลาฟนะเว้ย แต่เอลซ่าจีนแดงแม่งสร้าง monster อุ้ย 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 ผม ผมโดน ผมโดน ผมโดนมันปา ปาหิมะใส่ เฟีย ฉัน ฉันคิดว่าเราหนีออก ออกมาได้นะ เดี๋ยว อะไรอะ เสียงอะไรวะ อย่าบอกนะว่าบอสไฟอะ มันกลับมา โอ้โห มาม ตัวอย่างใหญ่ เอาจริงดิ
เฮ้ย มึงจะสู้อะ มึงจะสู้กับคนที่เล่น เอฟ พี เอส แล้วทั้งชีวิตได้เหรอ ความมาเป็นเรื่องของปีศาจเว้ย อุ้ย อะไรวะ เออตายไปซะ
เดี๋ยว เพื่อไม่ให้คลิปสั้นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันอีก map หนึ่ง ซึ่งก็คือ map Santa Workshop นะครับ ตอนนี้เราต้องไปคุยกับเอลที่แผนกต้อนรับ เอลสวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Santa Workshop นะ ขอบคุณที่มา คริสต์มาสกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะ แต่เหมือนพวกเราจะมีปัญหา มันมีหลายอย่างมากเลยที่เราต้องทำ ตอนนี้นายสามารถไปทำงานที่ Santa Workshop ได้เลยนะ อยู่ข้างหลังฉันนะ ว้าว ที่นี่คือโรงงานของซานต้าเหรอ ไปช่วยงานเอลกันเถอะ แล้วก็ตามหาของเล่นที่มันหายไปนะ โอ้ น้องกระตุย ตามเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมาต่อๆกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับ ก่อนคริสต์มาสก็จะมีเอลทำงานกับซานต้านะครับ เพื่อที่จะนำของขวัญเอาไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆในวันคริสต์มาส ตอนนี้ฉันต้องไปช่วยซานต้าทำความสะอาด แล้วก็ขยะไปทิ้งอ่ะ บางทีซานต้าอาจจะให้ของขวัญฉันก็ได้นะ ที่นี่มันมีเอลกี่ตัวเนี่ยทำไมเหมือนผมทำงานอยู่คนเดียวเลย โอเค เก็บขยะเสร็จเรียบร้อย ต้องถูพื้นอยู่ กูรู้สึกว่ากูเริ่มไม่ใช่ กูรู้สึกว่าเริ่มไม่ใช่แล้วโรงงานซานต้านี่ กูแทบจะเป็นภารโรงอยู่แล้ว มันแทบไม่ได้มาทำของเล่นอะเหมือนมันเป็นภารโรงมากกว่า เดี๋ยวจะเชื่อว่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แล้วจะเป็นยังไงล่ะ ถ้าเกิดนอนพักอยู่ที่นี่คืนหนึ่งอะ พวกเรามีห้องพักสำหรับแขก เตรียมไว้เพื่อนายเลย ว้าว ขอบคุณ แน่นอน ฉันจะ ฉันจะนอนอยู่ที่นี่ โอ้ อันนี้คือห้องพักเราเหรอ อุ๊ย ตกใจ โอเค นอน โอ้ย เสียงอะไรวะ นั่นมันอะไรอะ รีบไปดูกันดีกว่า เหมือนจะมี เหมือนจะเป็นเสียงกรี๊ดหรือว่าเสียงสัญญาณเตือนอะไรสักอย่างนะโอ้ มืดหมดเลย อย่าเลยเว้ย กูมีม็อบนะเว้ย เจ้าหมีตัวใหญ่มันหายไปไหนแล้ววะ หมีตัวใหญ่ ทำไมกล่องของขวัญอันใหญ่ อันใหญ่ยักษ์มาถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ งั้นเรามาเปิดของขวัญอันใหญ่นี่เลย เผื่อจะมีกุญแจอยู่ข้างในน่ะ อุ๊ย มีน้องตุ๊กตาเท็ดดี้ ไอ้เชี่ย What the fuck is this goblin เหรอ แม่งไงกูตกใจหมดเลย เรียบร้อย เสียเหลี่ยมโรบอก มีอะไรไหม ไม่ดู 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 โอ้ยนี่กุญแจ โอเค โน้ตอะไรเหรอ ว้าว นี่ห้องซานต้านะทุกคน เก็บกล่องกันเลย ฉันจะมาจับนายซานต้า ฉันรู้นะว่าฉันรู้นะมีห้อง ห้องลับอยู่ที่ห้องของนาย โอเค เราน่าจะต้องดันมันนะ โอ้ my god ไม่พบสิทธิ์ในการใช้คืออะไรวะ อุ้ยทุกคน ซานต้าโดนจับไว้ เฮีย เฮ้ยนั่นมันซานต้าเหรอ แล้วเขาพวกเอลฟ์โหช่วยพวกเราด้วย พวกเราโดนจับ ช่วยยังไงอะไม่ต้องห่วงไปซานต้า ฉันจะไปช่วยพวกนายออกมาจากนั่น เอาเฮ้ย มันไม่เร็วไปหน่อยหรอ แกไม่มีทางช่วยซานต้าของแกได้ ไม่มีทางถ้าเกิดว่าฉันจับแกได้ วิ่ง วิ่งไปไหนอะ อุ้ยเชี่ย ทำไมกูต้องวิ่งหนีทุก chapter เลยวะเนี่ย chapter ที่แล้วกูก็ต้องวิ่งหนี แล้ว chapter นี้กูก็ต้องวิ่งหนีเวรกรรมเราต้องวิ่งกลับไปซานต้าออฟฟิศนะครับ ฉันคิดว่าฉันน่าจะปลอดภัยสำหรับตอนนี้นะนะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะวิ่งหรือจะซ่อน แต่ตอนนี้ไม่มีเวลาจะตัดสินใจ แต่ผมคิดว่าผมถ้าผมซ่อนผมอาจจะโดนหาเจอ ถ้าเราวิ่งออกไปเราน่าจะ safe สุดนะปะโอเค เอาเฮ้ย จบแล้วเหรอ โอเคครับสำหรับวันนี้เราต้องจบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Santa Workshop แล้วก็ Christmas Experience By the way Merry Christmas ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับและขอให้มีความสุขกับวันคริสต์มาสแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ